ในตอนต้นก็ทำบาปอกุศลมาเหมือนกันต่อมานี่ท่านดีที่ก็อะไร ก็ดูว่าท่านปฏิบัติอย่างไหนท่านจึงจะเป็นพระอรหันต์ก็ทำตามท่านมันก็หมดเรื่อง ต่อไปอนาคตังญาณ รู้เหตุการณ์ข้างหน้าของเราของเพื่อนบ้านของสถานที่ ชาติหน้าตายจากชาตินี้แล้วจะไปเกิดที่ไหนมันบอกชัดเลย สำหรับในชาติปัจจุบันการทำมาหากินแบบไหนวันหน้ามันจะรวยแล้วมันจะจนขาดทุนเท่าไหร่อันไหนท่านญาณบอกหมด ญาณนี้ไม่ช่วยไปสวรรค์เป็นนรกอย่างเดียว ช่วยการทำมาหากินให้ทำได้คล่อง แล้วก็ปัจจุบันญาณอันนี้แก้ไขกันห่วงใหญ่ อย่างพวกที่มานั่งที่วัดเนี่ยมาอยู่ที่นี่ห่วงบ้าน เวลานี้ทางบ้านใครจะเป็นยังไงบ้างขาดทุนได้กำไรการค้ามีความอยู่เป็นสุขไหมก็หรือว่าน้ำท่วมสูงจริงไหม ให้ปัจจุบันญาณดูไปเลย ถ้าได้วิชาสามก็ไปก็ดู ถ้าได้มโนทิไปเลยไปบ้าน ไปดูว่าเวลานี้ใครมันเป็นยังไงบ้างอยู่เป็นสุขเป็นทุกข์แบบไหนคนที่สั่งเฝ้าบ้านไปไหน ไอ้ผัวที่อยู่ที่บ้านมันมีเมียมากหรือมีเมียน้อยยังไงวะ นะครับ มีเมียน้อยไม่เป็นไรมีเมียมากไม่เป็นสักเนี่ย จะรวมความว่าเขาอยู่เป็นสุขเป็นทุกข์กันขนาดไหนปัจจุบันญาณบอกได้เลยมันไม่ต้องห่วงกัน แล้วก็ยถากมุตายาน เรามีความสุขและมีความทุกข์คนอื่นมีความสุขและมีความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นปัจจัย ยถากมุตายานจะบอกญาณทั้งหมดที่มันบอกแบบโทรทัศน์นะ ทำให้ตามนั้น ภาพที่เราเห็นทั้งหมดมันเป็นภาพดูในคล้ายๆดูในจอโทรทัศน์ให้ชัดเจนแจ่มใสตามนั้น ก็บอกวิธีการแล้วว่าถ้าจะชัดนี่มันไม่ยากถ้าเราไม่โง่ และด้วยการที่สองทุกคนอย่าท้อแท้ต้องคอยครูคุม ถ้าคนยังไปบ้านไม่กล้าทำหวังของครูคุมชาตินี้ก็ลงไปปีใหม่ เพราะกำลังใจไม่พอ มันจำเป็นที่ต้องคอยครูคุมสมัยก่อนไม่มีใครเขาสอนกันก็ยังทำได้การจะต้องการความดีให้ตัดสินใจตามพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า ขั้นแรกจะบอกจงไม่มีกังวลคือไม่มีห่วง เวลาที่เราทำเราคิดว่าถ้ามันจะตายได้เวลานี้ก็ยิ่งดี เราไม่ต้องการร่างกายตายเวลานี้อย่างเร็วไปสวรรค์อย่างกลางมนิพพาน ถ้าจิตใจเองอย่างกลางเป็นพรหมโลกอย่างดีพระนิพพานถ้าจิตใจเราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกตายเมื่อไรก็ปฏิพานเมื่อนั้น เขาต้องตัดสินใจกันอย่างนี้มีอะไรนิดมีอะไรหน่อยกลัว ถ้านั่งกลัวแบบนี้ก็เลยกลัวสวรรค์กลัวพรหมโลกกลัวนิพพาน ถ้ากลัวสามชั้นนี้ไปไหนก็ต้องไปอเวจี เพราะนั้นขอทุกคนให้ตัดสินใจได้ก่อนอย่าทำมันจะไปนั่งกลัว เรากลัวมันก็ตายไม่กลัวก็ตายใครมันเกิดแล้วไม่ตาย ถ้าเราจะตายด้วยความดีทำไมไม่พร้อมใจที่จะถูกตาย ตัดสินใจตามนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เทศมาในการบอกสารอีก2 นาทีแล้วก็ขอจบ ในที่สุดธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานขององค์พระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามรายการ ขอจงดลบันดาลและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหาทุกท่านจงประสงค์สิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาในทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามาในธรรมมีคาถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ธัมมยังสาธุกาลังสัทธามาเส สาธุสาธุสาธุ
ที่6มันยิงได้ 2,500 เมตร นั่นเลยไม่ต้องถูกสักลูก มันยิงแบบลงรอบหมด มันกะทลายให้ได้เป็นกองร้อยใช่ไหม กะถล่มให้ทลายตัวได้ไม่ลงสักลูก ที่ประจักษ์ของพูดวันนั้นบอกว่าทหารเลยเอาเป็นบังเกอร์หลบลูกปืนใหญ่ไปเลย ท่านก็สวดได้มันไม่ลงทะลุปืนใหญ่อย่างเดียวเป็นคอปืนใหญ่แถมอากายิงเข้ามาก็ไม่เข้า ผิดหมด ผืนเล็กนะ ถ้าผืนใหญ่นี่คุ้มได้ไม่ได้ถ้าผืนเล็กคุ้มได้ ฮะฮะ หน่อยแน่ นี่บอกชัดเจนดีบอกจะนั่งเล่าตรงนี้ ถามมันตั้งเท่าไร500 เมตรครับมันเข้ามาตั้งแต่ คือชาวบ้านมาแจ้งตี 3เข้าใจว่ามันเข้ามาก่อน คือมันเข้ามาเมื่อไรก็ไม่รู้ นี่ที่มาชาวบ้านมาแจ้งตี 3มาเรื่องเป็นนี้ ไอ้ทหารยวนคนหนึ่งมันมาขอไม่จุดไฟเขาจุดยา เขาเลยส่งไฟแช็กให้มันก็ส่งบุหรี่แล้วก็ไม่รู้ทหารใครกลางคืนนะ มันใส่หมวกกะโหลนะ พอมันจุดแล้วก็ใส่เป๋า บอกแกบ้านบอกแกมีอันเดียวขอไฟแช็กมันก็พูดออกมาเป็นภาษายวนไม่รู้ พูดภาษายวน มันแล้วมันยิงปืนพึ่งพึ่งพึ่งตอนนั้นเลยหลบข้างในมันแกยิงลงนะถ้ายิงหน้า นี่แกก็เลยหาทาง ทำไมด้วย หาทางลงหลังบ้าน ลงค่อยๆลงดูมันอยู่ที่ไหนเมื่อเห็นมันอยู่ข้างนอก มันอยู่รอบๆข้างนอกแล้วก็มันขดสนามเพาะบางตัว เดินแกก็ย่องลงหลังก็ค่อยๆเลาะมาหาทหารที่กองร้อย ไอ้ทหารที่กองร้อยจะออกไปดูว่าจริงหรือไม่จริงเอาพ่อไปจากฐานมันยิงเลย มันอยู่แค่500 เมตร ก็เจ็บไป ก็บาดแค่บาดเจ็บ แล้วก็ตอนนี้ไอ้ ผู้บังคับหน่วยมันโมโหนะ ถึงขับรถปิกอัพออกไปเสร็จ8 คน ก็เป็นอันตราย ทีหลังพอ ตอนเช้าเกิดยิงกันมันก็กะเล่นในกองร้อยนี่กองร้อยสุดทางที่เขาตามมาไป ก็ปืนคอตั้งอยู่เป็นตับแล้วก็ปืนใหญ่500 เมตรในความจริงไม่ต้องใช้ปืนคอ อาก้าก็เหลือแหล่แล้ว แต่ว่าอาก้ามันยิงฐานไม่เข้าใช่ไหม ก็ใช้ปืนใหญ่ปืนคอบอกตกรอบหมด ก็500 เมตรค่อยๆวางนะ การทำปืนใหญ่เป็นคอนี่มันแค่นี้มันผิดไม่ได้แล้วไม่มีทางผิด แต่ว่าถ้าระยะไกลที่ผิดก็สองลูกลูกแรกต่ำไปถ้าลูกสองสูงไปลูกหลังตมลงละ เพราะนี้ตั้งแค่นั้นบอกลงรอบฐานหมดที่ประจักษ์มันบอกไอ้ตัวนั้นเลยใช้บังเกอร์ เป็นที่หลบกระสุนปืนใหญ่เมื่อสวดจะเป็นเล็กเลย เข้ามามันก็สวดเข้ามามันก็สวด นี่แต่คุณบอกไปเจอมีธงอันเล็กอยู่อัน เก่าแสงเก่า ขึ้นไปบอกธงอะไรว่าไม่เปลี่ยนทุกทีพอเปลี่ยนไม่ได้ธงพ่อบอกโอ้ตาย แต่เราให้เราสองทับผืนนะปีที่แล้วไม่ได้มากเลยเพื่อเราไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าพลทหารรู้จักหรือเปล่า แต่ว่าไอ้ข้าราชกองพันสามนั้นมันรู้จักเราให้ธงผืนใหญ่ประจำกองร้อยกองพันปกติไว้นะ นี่เวลามันไปฐานมันก็เอาไปด้วย ไอ้นั่นก็ถูกยิงเหมือนกันอยู่ห่าง4 กิโลเกือบ30 นัดไม่ลงเหมือนกัน มันถึงได้ไปเยี่ยมมันปีที่แล้วที่พุทธนาบอกหลวงพ่อครับธงเนี่ยขอไปผืนเล็กๆได้ไหมฐานใหม่ ถ้าไปฐานใหญ่ลำบากก็ถือมาทำธงเล็กขึ้นมา เยี่ยมบอกว่านั้นท่านก็อยู่ด้วยคนทองอยู่ด้วย ว่ายิงมาแค่4 กิโลมันเข้าไม่ได้ ไอ้เบื้อกนั่นก็ไม่บอกเราแล้วไอ้คนไม่หามันบอกกูผมจะบอกอะไรพอรู้แล้ว ให้ยาวไอ้โกรธ อันนี้วันนี้ก็พูดไม่ได้เรายังไม่พร้อม ไม่ใช่ธงเรายังไม่พร้อม ไม่ใช่เรายังไม่พร้อมเราพูดไม่ได้หรอกเพราะว่าทหาร เรียนนี่ทหารเตรียมพร้อมแล้วนะ ถ้าพวกนี้ก็ระบายออกได้แต่ว่าเราต้องบอกอัตราเขา เจ้าของบ้านต้องเขียนป้าย
ตอนนี้มีข่าวลือค่ะ
ทำไม
ทางจันบอกว่าพวกจันต้องย้ายไปอยู่ระยองมั่งอยู่เมืองชลมั่ง
เอาไม่ใช่เขาเลยนะเขาต้องเตรียม
นะ
เขาเตรียมไว้ก่อนถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็จะเขาจะกะที่ไว้อยู่ที่ไหน หมายความว่าถ้ามันคับขันจริงๆนะ ถ้าคับขันจริงๆแล้วก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่ไหนนี่เขาต้องเตรียมก่อน ไม่ใช่พอข้าศึกมาไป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 มันนอนที่ไหน แต่ว่าอย่างนี้เขาต้องวางแผนไว้ก่อนถ้าคับขันมันยังไม่ถึงขั้นเข้าต้องปะทะกันหนัก เป็นถ้าจะไม่ปลอดภัยจะให้ไปพักตรงไหนก็หาไว้ก่อน จะเพื่อย้ายไปก่อนนะ แบบไอ้พวกอะไรนี่ ข่าวลือ เอาย้ายข้าศึกจะมาไปมันเป็น 2-3 พันตังหมดกลับมาใหม่ ไปที่แล้วมาเขาไล่ฟังที่ก่อนนะย้ายไปสดตังหมดกลับมาใหม่ ตอนนี้ก็มีอยู่พวกนึง แล้วพวกเมียตำรวจเนี่ยมันเป็นกระต่ายตื่นตูม ถ้าทางเขาคึกคักมันไปก่อนไอ้พวกนั้นก็นึกว่าไอ้พวกเมียตำรวจไปก็ต้องไป แต่ไอ้พวกไม่งั้นมันดูเมียทหาร ถ้าเมียทหารย้ายมันย้ายแน่ละไอ้มันมองดูเท่าไหร่เมียทหารไม่ย้ายก็ยังไม่ย้าย เขากะไว้ก่อนว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคนจำนวนเนี้ยมีจะเท่าไหร่นะ แล้วกะสถานที่ว่าไปอยู่ที่ไหนบ้างจะได้ไม่ขลุกขลัก เท่านั้นเอง ถ้ามีธงไว้มันจะต้องย้ายเลย แต่ว่าวันนี้พูดอะไรไม่ได้พูดโฆษณาตัวเอง รายการที่สองของเราก็ไม่พร้อม ต้องจัดให้ทหารสุดทางทหารมันครบใช่ไหม นี่ก็ไอ้การโฆษณาตัวเองนี่ก็ไม่ดี ไม่มีอะไรดี อันนี้เพียงเขาพูดมาแล้วก็พูดไปที่การขันแนวหน้าก็ยันมา ตอนนี้ไอ้ผู้เข้ากองวาวานนั่นที่ตามไปอยากได้เมื่อวานเนี่ย พ่อมันมีติดมาเลยไอ้เราก็เพิ่งแจกทั้งหมด เราก็เคลื่อนไปที่กองบังคับการหมดใช่ไหม ตอนนี้ยังสั่งให้ผู้กองนี่ไปบอกมึงไปวันนี้แล้วพรุ่งนี้ให้ถึงไอ้พวกนั้น ให้ถึงไอ้ผู้บังคับการให้รีบแจก มันรีบตามแนวมุตาถอดหมวกก็นี่ผมรู้สึกพ่อมีเหรียญแหน่ติดหมวก ตามว่าไม่มีติดมาเลยครับแต่เราก็ไม่รู้เรื่อง เราก็ติดไปสักอัน ยังไงมันอยู่ด่านหน้าสุดเลยเนี่ย ต้องถือมันก่อนแล้วก็ข้างหน้าก็เงียบปิด ถ้ามันย่องมา แล้วระหว่างที่เราไปมันก็อยู่ ไอ้ค่ายสุริสระโยนมันอยู่ แต่นั้นน่ะห่างจากเขตเราไป500 เมตรเศษ ไอ้ที่เรายืนอยู่ต้องไปอีก1 กิโล จนถึงเขตเราใช่ไหมก็นั่งไปอีกนิดเดียวเท่านั้น มันก็กลัวมันมั่งสินะ ไอ้เรานั่งอย่างนี้กลัวอะไรนั่นแหละไอ้เขาว่าย้ายอย่าเพิ่งรีบย้ายนะเขาสั่งซะก่อนนะ เดี๋ยวไปตั้งหมดจะกลับมาตั้งตัวใหม่นะ
แต่หนูไม่ย้ายแน่หลวงพ่อ หนูพักชมอยู่บ้าน
ในบ้านเดียวไงเขาก็ไล่ด้วย
ก็อยู่ในบ้านแล้วหลวงพ่อ
มันไม่เข้าถึงหรอก เมื่อกี้นี้ก็ขึ้นไปหาสมเด็จท่านท่านนี้บอกว่า ให้สั่งทำลูกพ่อปานอีก10,000นะท่านสั่งไว้แล้วว่าทงนี้มาทำถึงแสน ท่านพูดตั้งเขาก่อนที่เชียงรายแถวเท่าไรก็หมื่นเท่าไหร่ บอกพันพอไหมครับ บอกทำพันก่อนก็แล้วกันแต่มันต้องถึงแสน เมื่อกี้ขึ้นไปสั่งให้สั่งทำพยัญหลวงพ่อปาน ก็หมดแล้ว ไม่เหลือไว้แจกให้สองสามบ้านนะบ้านไม่เคยเนี่ย แล้วก็นอกนั้นถ้ามีหลายบ้านเราไม่ต้องมีรูปปานได้เพราะว่า คุ้ม เขาคุ้มอยู่แล้วทองเล็กนะ อันนี้เขาเห็นรูปพ่อปานเขาไม่เห็นรูปพ่อปานเขาเกิดไม่มั่นใจดิ ไอ้กำลังใจอยู่ตรงนี้อีกนะ แล้วที่ขึ้นไปท่านบอกทำให้ไม่นานนั้นลูกเอ้ยก็ทำ10 นาทีก็เสร็จ สมเด็จใหญ่เขาที่ท่านไปชมกันท่านบอกท่านจะทำเอง บอกสั่งทำด่วนลูกพายันพระปานสั่งทำหมื่นด่วน ถามทำไมเขาติดพื้นนี่คนนี้มันไม่มีจิตมันใจมันเสียว่ะ นี่แน่ แต่ที่คุ้มอยู่ก่อนนั่นก็คือพระยันมหาชัยสงครามนะ ตอนนี้ผืนเล็กไปชักจะไม่เคยโก้เลย ใช่ไหม
แล้วที่ลูกมีอยู่แล้วเราเอามาติดเพิ่มได้
ได้ไม่เป็นไร ให้เพิ่มเนี่ยค่าเพิ่มมันแสน
ลูกมีอยู่แล้ว
ที่มีแล้วนะพิธีการติดนะ ไอ้พิธีกรรมติดเนี่ยมัน200,000นะสมบูรณ์ ได้
ให้ลูกได้200,000
น้อยนะหากินต่อเลยวะ นี่ก็เขาก็มาก็จะถ้ามาเย็บแล้วก็กลับกราบไปก่อนแล้วก็เย็บติดถ้ามีอะไร เห็นเย็บได้ที่บ้านผืนเดียว ผืนบ้านผืนเดียว เมื่อกี้ขึ้นไปที่นิพพานท่านก็บอกให้แบ่ง กระจายตัวออกหลายสี สีละตัวละตัวละตัว ถ้าไม่สีเขาก็แบ่งเหมือนกัน แล้วนั่งข้างหน้าท่านถ้าแบ่งแล้วก็หมดเรื่อง ให้เจอตรงไหนก็ได้ แล้วก็พูดกันได้ใช่ไหมท่านนั่งข้างหน้าท่านท่านก็มาท่านเสด็จมาหมด พอท่านเสด็จมาหมด ไอ้บรรดาลูกมันก็แบ่งมั่ง แม่แบ่งพ่อแบ่งแม่ลูกก็แบ่งเขาก็แบ่งมาเขาเก่งกว่าเราซ้ำ แล้วต่อไปไปมาทำไงไหม ก็หนูเป็นลูกเนี่ยหนูต้องนั่งตักสิ พอนั่งตักมันนั่ง200,000 นั่งคนมันนั่งหมดสมเด็จท่านก็เลยหัวเราะด้วย สมเด็จท่านเป็นพ่อเนี่ยพ่อทำมาหมดพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าหลานพ่อเขาก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ท่านอะไรชมให้สองคนคนที่กับคนที่บอกมันเก่งนะสองคนเนี่ย มันช่วยงานหนัก แล้วก็เขาเลยบอกก็หนูมาเรียนโดยสมเด็จปู่เลย ทำเรียนไม่ใช่ไหมครับเพราะการสอนนี่ก็ต้องศึกษาไปท่านอยู่เสมอนะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ขณะของท่านเองปั๊บเห็นหน้าคนปั๊บเพื่อสอนแบบหนึ่งใช่ไหม ของเราก็หม้อยาหม้อใหญ่ ต้มแค่นั้นยาดำมาหาหญิงมาอะไรก็ใส่นี่ ทีนี้เวลาลีลาการสอนก็ต้องเปลี่ยนตามท่านท่านโดยไม่ท่านจะว่าท่านไปเอง นี่พวกนั้นเขาก็ต้องเรียนเหมือนกัน เพราะเขาแค่พระอรหันต์เนี่ยไม่ใช่รู้รอบ พระอรหันต์ได้ช่วยตัวเองได้ไปช่วยคนอื่นยาก คนที่รู้รอบช่วยคนอื่นได้ทั้งหมดก็คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ก็ต้องเรียนต่อจากพระพุทธเจ้าอยู่เสมอเวลาการสอนเวลานี้ต้องเรียนไปต่อเสมอ แต่ว่าวันนี้ดีลูกมาก เห็นนั่งปั๊บไอ้สองพี่น้องมันโดดปุ๊บ มันไม่เดินมันโดด แล้วมันกราบกราบมันกราบมันกราบกราบมันโดดปุ๊บ หนูมันลูกก็ต้องนั่งตัก หนูลูกหน้าตาหนูก็ลูกเหมือนกันอีกคนนี้200,000 เศษ นั่งเต็ม เขาตัวใหญ่ ลูกบนลูกข้างล่างใส่ไม่ได้ไม่ได้เลยตักขยายไม่ได้เว้ย แล้วก็เขาถามทำไมมานั่งแต่ทำไมพ่อแบ่งได้หนูก็แบ่งได้มันแบ่งนั่ง มันก็แบ่งเหมือนกันเอากี่เสียงก็เขาก็กี่เสียงกันแล้วก็ต้องแยกตามแบ่งตามจุดตามทั่วจักรวาล ไม่แบ่งชัด สมเด็จท่านเลยถามว่าไงมีความสุขดีไหมลูกบอกว่านี่มันสุขด้วยประการทั้งปวง อะไรมองดวงล่างบอกมันเข้าเขตไม่ได้ลูก บอกเลยบอกเข้าเขตไม่ได้ ถ้าไม่ตีด้านไหน ถ้าไม่ถึงแนวยาวมันจะเจาะด้านไหนบ้าง ไม่สำคัญ ไม่จะเจาะด้านไหนก็ไม่สำคัญมันเจาะไม่เข้า เราบอกว่าเจาะไม่เข้า ไอ้เรื่องธรรมดาถ้าเขามาไม่รู้ตัวโผล่2 กิโล 3 กิโลเรื่องธรรมดาใช่ไหม รู้ตัวก็เตะวิ่งอ้าวไปท่านก็บอกว่าก็ตายมากแบบนั้นมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ท่านไม่สนุกนะ จะย้ายไปอะไรก็บอกนะ ไม่เป็นไรไม่ต้องเรียนวิชาฉันอยู่ตรงนี้ ที่ตอนนี้ยังนาน เนี่ยมันหลับ ถ่าย สองวันเนี่ยไปปิดที่กาแฟมาเลย กลางคืนไปเข้าค่าย เข้ากรมพลสองเข้าแฟว่าฉันต้องฉันถ้าไม่ฉันทำงานไม่ได้เลยกำลังไม่มี เมื่อวานก็เลย2 ถ้วย ถ้าไม่ฉันกาแฟก็ไปไม่ไหว เนี่ยถ้าฉันกาแฟเนี่ยท้องมันปิด วันนี้มันไม่ถ่ายเร็วดีนะ ถ้าคือตาใครให้มาเสกพยันยิ่งแล้ว มันขุนไปไหนให้ลูกน้องมาเสกพยันให้ได้ ยังไงคุยกับสายพัก ไป นะ ไม่ด่าพวกหาจริงยังไม่เอาด้วย แต่ปกติแล้วก็เหนื่อยนะทำไม่ได้มันทำส่งเดชได้มันในของประเภทนี้ เวลาทำพระเจ้าต้องเสด็จที่จะทำให้ต้องก่อนบวงสรวงให้รู้เรื่องยังไงนั้นก็ไม่ทำแน่เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่อง ไอ้แบบนี้ที่หลวงปู่ชุ่มโดนมาแล้ว หลวงปู่ครับพระนี่ดีไหมครับช่วยดูครับหลวงปู่รับมาดูมาถ่ายรูปไป ทำไปรูปไปเป็นโฆษณาหลวงปู่ปลุกพระแล้ว แล้วนี่แกจะทำไปไหนแกคนเดียวไปทำปี๊บมันไปทำไม คนเดียวพยันทั้งกลมเบลอไปไหนกัน ฉันเคยทำให้ใครหรือไม่ฉันไม่เคยทำให้ใคร ถ้าทำของพระพุทธเจ้าต้องมาทำไม่ใช่เราทำ ไม่ทำมันทรงเดชได้ไหมเลย เราทำศึกนั่ง ไปไม่ถอนตัวเลย30 ปีพระพุทธเจ้าทำมาทีเดียวเหมือนกัน นั่งว่าบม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  นี่หมาไม่ก็พูดภาษามั่งโอ้โห เอ๊ะมันพูดภาษากูดีกว่า ปานไอ้พูดภาษาหมาเป็นไหม เดี๋ยวนั่งผม มันหมาไม่พูดอะไรวะ ผู้ฟังไม่รู้เรื่องเห่าลงเลย
นับพยาน นับพยานเฉยๆว่านับอยากจะพูดเต็มแก้วได้หยิบก็ชูมือไว้
อ๋อ
น่าทำอะไรนะโทษนะ
ไม่เครื่องไข่แล้วก็คุณจะเสีย อ๋อนั่นสงสัยเครื่องไข่หลง นะ อ้าวจะสีตีขมหรือว่าเอาเท้าเครื่องนี้นี่ว่า อ้าว วันนี้ไปแล้วเลย สุพนีไปล่างไอ้หมอนั่น นั่งหลบข้างหลัง บางทีก็เก่งนะมันทำแย่ๆมัน เรา ถ้ามาอย่างนี้ถ้าซ้อมมันนั่งซ้อมกับเขาก็ดีมันชิน ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราจะไม่เราไม่คนนั้นเขาซ้อมแล้วก็ไปตามมันด้วยมันให้มันชิน จะลมได้คล่องตัว ต่อไปก็ต้องพันเสือในปุพเพนิวาสัมปิญาณพยานต่างๆพยายามให้คล่องตัวนะ เจโตปริยญาณร้ายแรงมาก สำคัญมากเราจะไปไหนได้ไม่ได้ก็ตัวเนี้ย ต้องดูจิตมันใสขนาดไหนครับ ถ้ามีสีปั๊บในช่วงเวลานั้นขับถ้ามันใสเป็นกายทั้งดวงให้ได้ มันชำระก็อยู่แค่นี้ เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อไปเบ่งกับใครถ้าทำเพื่อชำระตัวเอง ถ้าเราทำเพื่อชำระตัวเองถ้าเราคล่องถึงคนปั๊บมันรู้เลย พอเขาบอกชื่อพระชื่อคนไปถึงไหนไม่ต้องบอกครับ โกหกก็รู้ ไอ้จิตมันบอกชัด อันนี้มันขึ้นแก้ว ขึ้นแกจะได้ขนาดไหนก็ตามถ้าแกดำปื้อแล้วแกโกหกต้องเทนะ เพราะว่าคนที่เขาได้แต่เขาก็ไม่บอกนะ แกที่เขาได้แต่เขาไม่เบ่งนอกจากเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มหมายถึงว่าคนพวกเป็นคนพวกเดียวกันแม้จะเพิ่งเจอหน้าเนี่ยเขาก็รู้ว่าพวกเดียวกันหรือเปล่า คำว่าพวกเดียวกันเป็นสายเดียวกันเป็นอันดับเดียวกันหรืออันดับไม่เท่ากันแต่เป็นสายคำว่าสายเดียวกันนี่ก็หมายว่า เดินไม่ผิด ไม่ใช่หมายว่าต้องอาจารย์เดียวกันไม่ใช่อย่างนั้นนะสายก็สายพระพุทธเจ้า อันนี้เขาจะคุยกัน อย่างนั้นพูดถึง โอ้ยไปเจอที่แบบเบ้อเบ้อบะบะ ทำท่ามันก็ไอตัวอะไรก็ไม่รู้โบ้โบ้บ้าดีถามไปทำไมมองมองนู่นมันคา เหมือนกับคนไม่รู้ภาษาเลย คนสำคัญ ที่คืนนั้นที่ขึ้นไปแล้วสมเด็จท่านบอกลงมาว่าเสริมเตือนบอกหลวงพ่อจำไม่ได้ที่เจ้าโง่คำแสนให้ไป วัดไม่สวย วัดสำคัญ ตอนหนึ่งที่ผู้ชุ่มจะเข้านิโรธสมาบัติถ้าไปอยู่ที่นั่นแล้วก็กลับมาด้วยกันไปคุยผู้ชุ่มเนี่ย สวายเขาขับรถนกก็นั่งมาข้างหน้าด้วยกันทั้งนั่งคุยสองคน แม่บอกว่าถ้าหากว่าท่านไม่ป่วยนะท่านจะเข้านิโรธสมาบัติร่วมโดยหลวงปู่ทุม คุยกันสองคนข้างหลังอนกโมตาเหลือกแล้วก็คุยกันเรื่องนี้ เอ้าพอนั่งแจ๋วเลยไม่อยู่ตามลำพัง ถ้าถือไอ้สองคนข้างหน้าทำไมเกี่ยว มันรู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรอย่างก็คือเขาคุยกันสองคน แต่ว่าก็ต้องโดยคนข้างหน้าเหมือนกันที่รับฟังเนี่ยมันจะฝืนนะไม่ฝืนถ้าลงก็เป็นมิจฉาทิฏฐินี่คุยไม่ได้เหมือนกัน ถ้าคุยกันสองคนข้างหน้าลงนรก ลงนรกเพราะอะไรเพราะว่าไม่เชื่อก็ไม่เชื่อบ้าๆบงๆก็เสร็จเลย ลงนรกไปพอมายิงบ้าไม่รู้กี่ชาติ น่าหนู500 500จริงๆนะ ถ้าเป็นเศษกรรมเนี่ยอะไรก็ตามแตะปั๊บมัน500ชาติจริงๆบ้าก็บ้า500ชาติง่อยก็ง่อย500ชาติถ้าไม่เต็ม500แกทำบุญเท่าไหร่ก็ตามก็จะไปนิพพานไม่ได้ งั้นพระอรหันต์เขาจึงหลบตัว สังเกตพวกพระอรหันต์ทั้งหมดเขาทำดุ้งเด้งดุ้งเด้งตามเรื่องตำราของเขาแต่ว่าจะดูเขาดีของคนนี้มันไม่สะสมเงินสังเกตง่าย แต่พวกนี้สังเกตเงินเข้ามามากเขาก็มาเก็บ นี่เป็นจุดสังเกตนะ ถ้าตรงมีเงินส่วนตัวไม่เป็นพิเศษก็ใช้ได้นะ ไอ้เงินเขาถวายเป็นส่วนตัวนะจริงแต่จิตเขาเสื่อมเป็นอะไร เขาสามารถจะเอาเงินจำนวนนี้มาใช้เป็นส่วนกลางได้นะใช้ได้ ไอ้พวกส่วนตัวจริงๆนะมันตัวจริงๆเลยนะ ความจริงพระนี่เงินส่วนตัวมันไม่มี เขาถวายส่วนตัวตามอัธยาศัยนี่ถูกต้อง ตัวเองมีสิทธิ์จะซื้อก๋วยเตี๋ยวก็ได้ซื้อกาแฟก็ได้ซื้อยารักษาโรคก็ได้ถ้าถวายเป็นของสงฆ์ไม่ได้ยารักษาโรคก็มาซื้อไม่ได้ถ้าสงฆ์ไม่ลงมติ ในเงินส่วนตัวเนี่ยถ้าเหลือจากความจำเป็นเนี่ยต้องไปทำส่วนกลางหมด ก็ต้องคิดว่าถ้าไม่ใช่พระเขาถวายไหม อ้าวลืมตรงเนี้ยเห็นไหม ถ้าไม่บวชพระเนี่ยใครก็ไม่ให้ฟรีๆโธ่จะนำดูแล้วดูอีกไปทองอ่ะ ยังไง ทองดีๆแท้ๆน่ะสงสัยอยู่นั่นน่ะ <laughs> เนี่ยคิดแค่นี้ก็แล้วกันใช่ไหมข้อเท็จจริงลืมตรงนี้ คือพวกที่มีสตางค์ส่วนตัวไปซื้อไร่ซื้อนาเนี่ยลืมตรงนี้ นั่นก็ลงนรกแง่ๆมันส่วนตัวแบบพระไม่ส่วนตัวแบบฆราวาส เขาบอกแล้วในภาวนาว่าสมควรเป็นสมณะบริโภคเนี่ยลืมอ่าน สมควรสมณะบริโภคมันมีนาให้เช่าไม่ได้ ซื้อข้าวขายถ้าขายเป็นส่วนตัวนะถ้าเป็นของสงฆ์นี่ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่เอามาแล้วบำรุงสงฆ์ทั้งหมดนี่ไม่เป็นไร ก็ลำบากเหมือนกันนะ ก็ในตอนนี้เขาก็เป็นมีกันเยอะนะแต่ท่านก็ไม่บอกตัวท่านเลย ในประเทศไทยเราก็เฟื่องฟูกันเยอะนะ แล้วเราก็ที่พูดเกี่ยวกับก็ไม่ได้ใครใครเป็นใครก็ไม่ได้ เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่อยากรู้ว่าใครเป็นใครก็ช่างทั้งหมดเลยหมดแล้ว ใครเคยได้แล้วก็ช่างของมันแล้วก็ดึงพวกเราเมื่อกี้เด็กคนเมื่อกี้เนี่ย มาถึงนั่งปุ๊บโพธิมาเลย วันนี้น้องหนู ตอนน้องแกมันเกะกะแบบนี้ว่ะ มันดื้อ <coughs> รายงานบอกวันนี้แกเข็นให้ได้นะ น้องแกก็ต้องฟัดให้ได้ เมื่อกี้มาเปล่าอ่ะ มาเลย ไปบนถามว่าแกทำไมไม่อยู่เนี่ยบอกแบ่งแล้ว แล้วแบ่งบอกแกเข็นเอาไปให้ได้ แล้วนั่งว่าไอ้มองไอ้เด็กคนมาอะไรแล้วก็ไม่ได้มองแล้วก็มองผ่านพอผ่านไปทีก็ดู เขาก็แล้วนี่ก็มองผ่านไปทีแกพงทิพย์มายืนอยู่ข้างหน้าบอกน้องหนู ถ้าน้องแกดีแล้วแกเขียนให้ได้ถ้าถามทำไมปล่อยน้องเกะกะแบบนี้ มันดื้อที่ ไอ้คำว่าดื้อหมายความว่ามันก็ต้องมีกฎกรรมบางอย่างบังคับ ไอ้คำว่าดื้อเสียนั่นมันไม่ใช่ เพราะว่าไอ้คนที่จะต้องดื้อกันนะไอ้ดีมันไม่ทำบางอย่าง กรรมที่เป็นอกุศลเดิมทั้งมาบีบใจ เห็นที่เป็นชอบ ถ้าคนทุกคนต้องการดี นั่นพระพุทธเจ้าท่านจึงไม่ติใครว่าชั่ว พระพุทธเจ้าไม่มีการติใครว่าชั่ว ใครก็ทำไม่ถูกท่านก็มองให้มัน มองถ้าได้จังหวะท่านก็เตือน ถ้าหากว่าเขาว่าไม่ได้จังหวะไหมถ้าว่ากรรมที่เป็นกุศลยังแทรกใจอยู่เตือนเท่าไหร่ก็ไม่มีผล นี่คนมันมีทั้งดีและชั่วถ้าชั่วเข้าก่อน ก็ต้องรอจนกว่าชั่วมันจะคลายตัวไปแล้วก็ดีเข้าถ้ามันมองดี มองเมื่อไรมันจะดีอย่างพระวักกะลิ3 ปี แล้วก็ ท่านนาทัพพรามก็3 ปี ใช่ไหม